ส่วน เนี่ยขนาดตีสเกลแล้วยังหลุด
ค่ะ
โคตรเชยเลยเธอ เธอแบ่งตัวนี้ก่อน ให้ได้เป็นกี่ส่วน สองส่วนก่อนสิจะทำงานง่าย แล้วค่อยยกออกไป กดเข้ามาหน่อย เสร็จปุ๊บกาน้ำมันเป็นยังไงข้างบนนี้ สองส่วนทำงานโคตรง่ายอยากทำงานกระจอกจริงเลย เขียนไว้ก่อน แล้วเนี่ย ไอ้แก้วน้ำกาน้ำอ่ะไอ้แก้วน้ำมันเรียนไปเพื่ออะไรเพื่อมาเขียนให้พวกนี้ ไม่จำ จำไว้ไอ้ที่คุณเขียนเท้าเท้าเนี่ยไม่มีเหตุผลเลย ไอ้เนี่ยมันต้องเท้ากับตัวนี้ แล้วเมื่อมันเท้ากับตัวนี้แสดงว่ามันต้องอิงกับตัวนี้ และไอ้โค้งเนี่ย มโน แก้วน้ำ เสร็จเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ สองส่วน ตีเส้นให้อย่างดีเขียนอย่างเพี้ยนเลย สองส่วน และไอ้นี่เป็นไร มันเยอะกว่า ตีเป็นเส้นตรงทั้งหมดก่อน เสร็จเรียบร้อย โค้งอย่าเพิ่งโค้ง มาทำตัวนี้ก่อน ให้จำไว้ด้วยนะสิ่งที่ผมสอนน่ะคุณต้องใช้ ไม่ใช่สอนแล้ว ไม่ใช้ ปัญหาของคุณคือกลัวไม่โค้ง เส้นมันหลอก เส้นมันตรงไว้เฮ้ยแต่มันดูเป็นโค้งเพราะอะไรให้สิ่งเหล่านี้มันสร้างให้ดูโค้ง ฉะนั้นมุมนี้ ไม่ใช่ลากลงมานี่แล้วจบมันก็อ้วนแป้เลยสิ ดึงลงมาฮะ เห็นไหมได้ส่งมาละ
ค่ะ
ส่งมาละ เสร็จปุ๊บเอ๊ะถ้ามันจะโค้งจำไว้ที่ผมบอกว่าเวลาคุณยกเส้นคุณต้องยกให้เท่ากันหมด ไอ้เนี่ยคือยกเส้น ฉะนั้นแสดงว่าไอ้เนี่ยพอผมตัดไปเนี่ย ตัวเนี้ย ฟังนะ ถ้าลอกภาพ เอาภาพมาแล้วมานั่งสังเกตไม่ต้องเรียนที่นี่อันนี้เราพูดกันตรงๆอยู่บ้านแล้วอยากได้ภาพอะไรมาแล้วก็ลอกได้
ค่ะ
แต่ผมเสนอวิธีสอนวิธีที่ คุณจะเขียนภาพได้ด้วยตนเองได้ทุกไซส์ คุณต้องใช้ครับ ดึงลงมาก่อน ตรงๆเป็นกล่องก่อน เสร็จ ตรงจุก คุณจะขึ้นไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว คุณแบ่งไว้แล้วคุณต้องกดลงมาข้างล่างอย่างเดียว แล้วยังไงต่อ คุณต้องแบ่งไอ้นี่อีก น้อยกว่าไอ้จุก มันแสดงว่าฝาคุณอย่างนี้แล้วคุณมาดูว่าตัวจบมันจบที่ไหนมันจบแถวนี้ถูกต้องไหม มันมโนไม่ได้ ทุกเส้นต้องเป็นเส้นตรงก่อนเสมอ อย่าดัดจริตเส้น มันไม่มีที่มาที่ไปจริงๆพอคุณทำเส้นตรงแล้วคุณโค้งได้ไหม
ได้ค่ะ
ฟังดีๆนะ ถ้าผมสอนดีๆแล้วไม่เอาเนี่ย เราก็เรียนกันไม่ได้นะ ต้องเอาด้วย จำไม่ได้ไม่ว่ากัน แต่ต้องใช้ เนาะ เสร็จปุ๊บ เนื้อของไอ้ตัวนี้มันประมาณไหน ประมาณครึ่งฝาสะกิดไปก่อน สะกิดไปก่อนแล้วเนี่ย ดูนะครับ ถ้าตัวในตัวนอกมันโค้งตัวในมันก็ต้องโค้งอย่างนี้ แล้วแค่ลบเส้นเอง แล้วแค่เหวี่ยง มีเส้นนอกกับเส้นใน ง่ายๆวิธีมันคือวิธีง่ายๆไอ้นี่ก็วางเท้าอยู่กับไอ้นี่ละ ข้างนี้เท้าข้างนี้ก็เท้าเหมือนกันข้างนี้เขียนข้างนี้ก็เขียนเหมือนกัน จบละตัวนี้ส่วนไอ้เนี่ย เราก็ต้องดูว่ามันยิงมาจากไหนยิงมาจากนี้ สิ้นสุดตัดปลายเลย หาตัวนี้ หาตัวนี้ สไลด์ตัว S ลงมา สไลด์ตัว S ลงมาเขียนไปก่อนแล้วค่อยมาปรับ มาแต่งมันทีหลัง ยาวไปก็ลด เล็กไปก็ขยายใหญ่ไปก็หดหด แบบนี้ไม่ต้องเรียนแบบนี้ห้ามเรียนในนี้
ค่ะ
แบบนี้ คุณได้ไซส์ไม่ได้ไซส์ผมไม่ว่าอะไรมันเป็นการฝึก แบบนี้ก็ โหกูตีอย่างนี้ยังไงก็ตรงโห ขนาดตียังกระจอกเลยบอกให้ ถ้าแบบนี้มัน work ทำไมผมไม่สอนอ่ะ จริงไหม จริงไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบบนี้มัน work ทำไมผมไม่สอนอ่ะ มันง่ายอ่ะ
มันง่ายค่ะถ้าถ้าเข้าใจอ่ะง่าย
อย่างเงี้ยโคตรง่าย แล้วมันจะเป็นอะไรรู้ไหม
พยายามให้เข้าใจให้ได้อืม
มันจะเป็น ไซส์ของคุณมันจะเป็นภาพของคุณ
ค่ะ อืมอืม
คุณจะเคารพตัวเองอย่างเงี้ยคุณไม่เคารพตัวเอง ตีเส้นก็ผิด แล้วยังจะมาใช้อีก
ค่ะอืม ขอบคุณค่ะ